ไม่รู้ว่าอยากจะแย้มอะไรถึงโชว์เดี่ยวในกรุงปารีสฝรั่งเศสที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า มกราคมนี้หรือเปล่าสำหรับช็อตบิกินี่สีเหลืองรับวันขึ้นปีใหม่ของลิซ่าและลิสามโนบาลสมาชิกชาวไทยของเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK วัย ยี่สิบหก ปี แถมยังมีช็อตเจ้าเลิฟน้องโฮงแห่งครอบครัวตัว แอล มาร่วมหฤหรรษ์ด้วย ไม่นับรวมช็อตลิซ่าในเดรสสีแดงสุดจี๊ดและช็อตปิ้งมัชเมลโล่ที่ทำเอาหลายคนอยากจะเข้าไปร่วมแจมด้วย แน่นอนว่าโชว์เดี่ยวของลิซ่าที่กรุงปารีสในครั้งนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะหลังจากที่ค่าย วาย จี Entertainment ต้นสังกัดวง BLACKPINK ประกาศก่อนวันสิ้นปีเรื่องที่สี่สาววงนี้ต่อสัญญาวงแต่ไม่ต่อสัญญาบุคคล โดยแถลงดังกล่าวของค่าย วาย จี มีขึ้นเพียงไม่กี่วันถัดจากที่เจนนี่หนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ได้เปิดตัวบริษัทดูแลกิจกรรมเดี่ยวของตัวเองบน IG ก่อนที่สื่อเกาหลีที่รู้ดีทุกเรื่องจะรายงานตามมาว่าการเปิดบริษัทเดี่ยวของเจนนี่คือสาเหตุที่ทำให้การเจรจาสัญญาระหว่างค่าย วาย จี กับวง BLACKPINK ยืดเยื้อ นับแต่สี่สาวหมดสัญญากับค่ายตั้งแต่เดือนสิงหาคม งานนี้แฟนคลับเลยถามกลับว่าแล้วที่ก่อนหน้านี้สื่อเกาหลีและสื่อจีนรายงานข่าวพุ่งเป้าไปที่ลิซ่าจนทำให้หลายคนเข้าใจกันว่าเป็นเพราะ member ชาวไทยคนนี้ที่ทำให้การเจรจาสัญญาของค่ายและวงไม่ลงตัวจนทัวร์มาลงที่ลิซ่าหนักมากนั้นเขามีความคิดที่จะขอโทษขอโพยกันบ้างหรือไม่ เพราะว่าล่าสุดหลังจากลิซ่าปล่อย เอ็ม วี เพลงคริสต์มาสเป็นของขวัญให้กับแฟนๆ ก็ยังมีข่าวออกมาจากทางเกาหลีด้วยว่าเพราะลิซ่านั้นอยากจะอวดชีวิตเลิศหรูกับแฟนหนุ่มที่ฝรั่งเศส แต่ว่างานนี้หลายคนก็เชื่อว่าทองแท้ไม่กลัวไฟไม่อย่างนั้นในช่วงที่โดนทัวร์ลงฉ่ำแม่จีนจำนวนไม่น้อยหันหลังให้ยอดผู้ติดตาม IG ของลิซ่าจะพุ่งจนทะลุร้อยล้าน follower เป็นคนแรกของศิลปินเคป๊อปและของเซเลบไทยได้ยังไง ก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา